สวัสดีค่ะ Athirat Family วันนี้เราจะมาดูของใช้เตรียมคลอดของคุณแม่แล้วก็ของเบบีนะคะเพื่อน
ของคุณแม่ก็คือตัวเองนั่นแหละไหนดูท้องไหมไหน
ใช่ นี่คือนี่คือเจ็ดเดือนนิดๆแล้วนะคะเพื่อน ตอนนี้พุง
<laughs> พุงใหญ่มากเจ็ดเดือนกว่า เตรียมตัวคลอดได้แล้ว
เราก็เลยซื้อของมาเตรียมคลอดเยอะแยะเลยค่ะ
เอามีอะไรบ้างครับเอามาดู
เราของคุณแม่ของคุณแม่ก่อน
เอาเอาเรื่องของเอกสารก่อน มีอะไร
เอกสาร
วันคลอด
เอกสารก็จะมีนี่นะคะ เราเตรียมไว้บัตรประชาชนของพ่อแม่แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านพ่อแม่แล้วก็นะทะเบียนสมรสนะคะ ถ้ามีทะเบียนสมรส แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านตัวนี้ตัวจริงไปใส่ชื่อลูกเราลงไปนะคะ โอเค
แจ้งเกิดภายในสิบห้าวันเนาะ
เอกสาร ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของลูกมีอะไร ที่กระเป๋าที่เตรียมไว้นะ
กระเป๋าเตรียมคลอดตอนนี้เราก็
มีอะไรบ้างอยู่ในนั้น
เอออันนี้ก็จะเป็นพวกสำลีนะคะ เพื่อนสำลีทิชชู่เปียก
สำลีไว้ทำอะไรครับสำลี
สำลีไว้เช็ดตาเช็ดอะไรเขานี้นะคะ แล้วก็พวกตรงของอาบน้ำชุด
ชุดอาบน้ำเหรอ
เซตอาบน้ำ
เซตอาบน้ำมีอะไรบ้างอยู่ในนี้เซตอาบน้ำ
ก็มีสบู่ มี baby oil แป้ง ครีม โลชั่น
อ๋อ
อะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วนี่นี่นะ
อันนี้เป็นเป้นะคะ เป้อุ้มเด็ก เป้สะพายข้างหน้า
พี่ อันนี้
ใช้สำหรับอันอันนี้เรา
อันนี้
ซื้อป้าต๋ำซื้อให้ค่ะ อันนี้ผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็ผ้าเช็ดตัวเหมือนกันนี่ยังไม่ได้ซักนะคะ ต้องรีวิวก่อน รอให้ของครบก็จะซักพร้อมกันทีเดียว
ลองออกมาดู
อันนี้คือผ้าห่มนะคะผ้าห่ม
เอาออกมาดูหน่อยเอาว่ากลางนี่พื้นใหญ่ขนาดไหนหรือพื้นเล็กไง
ผ้าห่มของเบบีของเรานะคะ
เดี๋ยวกลางมาเตียงนี้
นี่ ก็ผืนใหญ่พอสมควร นี่ ลายอุ้ยมีลายสองด้าน
อืม น่ารักดี
ลายสองด้านเลย น่ารัก
อ่ามีอะไรอีก
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นแผ่นรองกันฉี่นะคะ
ไหนกลางดิ
นี่ เวลาเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรเราก็เอาเข้ามานอนตรงนี้ กันฉี่ อันนี้ก็จะเป็น
เอาออกมาดูเลย
ชุด อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราเตรียมไว้ เตรียมไปคลอดนะคะ เสื้อ เป็นพวกเสื้อ เป็นพวก เป็นเซ็ตชุดอะค่ะ เนี่ย ประมาณหกชุด
ชุดเด็กผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
ไปซาว
มันมีเหตุ
ซาวครั้งเดียว
มันมันมันมีเหตุ
ซาวครั้งเดียวคุณหมอว่าผู้หญิง
มันมันมีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ว่า เอ่อ มีเคสอื่นๆนี่แหละ ก็คนรู้จักกันนี่แหละ เขาไปหาหมอ คุณหมออยู่ในอุดรนี่แหละครับ คลินิกนี่แหละ หมออยู่โรงพยาบาลใหญ่นี่แหละ หมอไป อุลตราซาวด์ตอนไหนก็ว่าเป็นเด็กผู้เด็กเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงพ่อกับแม่เตรียมของไม่หมดพอพอออกมาแล้วเป็นเด็กผู้ชายอย่างนั้นก็มีนะครับ
อันนี้ก็ชุด เซ็ตชุด หมวกถุงมือถุงเท้า
หวังว่าไงหวังว่าเราคงจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ อันนี้เตรียมมาจัดเต็มคือผู้หญิงนะคะ เราซื้อมาเซ็ตของผู้หญิง เพราะว่าซาวหมอซาวให้ว่าเป็นผู้หญิง แล้วอันนี้ก็เป็นพวกชุด ชุด นี่เป็นขวดนมนะคะ
มาดูที่ออกมาดูดิ
ขวดนมเป็นเซตเราซื้อมาแบบเซตแรกเกิด newborn ใช้ของฟิลิปเอเวน ช่วยมันเอ่อมันจะช่วย ลดอาการโคลิกหรือว่าท้องอืดนะคะท้องอืด
ลมลมเข้าท้องเด็กนี่เหรอ
อันนี้เป็นแปรงขัด นี่เป็นจุกหลอก
อ๋อมันมีอะไรบ้าง
แล้วก็ขวดนม ขวดใหญ่ ขวดใหญ่สองแล้วก็ขวดเล็กสอง นี่ แรกเกิด
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น ต่อมานี้ก็จะเป็นเซตกระเป๋า พวก
มีอะไรบ้างอยู่ในนั้น
อันนี้ก็จะมีเดี๋ยวผมให้ดูนะคะ นี่ นี่ที่วัด อันนี้ อุณหภูมิเนาะพ่อใช่ไหม
ที่วัดอุณหภูมิห้อง
เออใช่ที่วัดอุณหภูมิห้อง อันนี้
ที่วัดอุณหภูมิไข้เขา
ใช่
ประมาณนั้นแล้วก็
นี่ดูดน้ำมูก อันนี้ดูดยา นี่หวี นี่ก็จะเป็น
ตัดเล็บ
ปะ นี่ก็จะเป็นไอ้ที่
ที่ขูดลิ้น
ขูดลิ้น
ทำความสะอาดลิ้น
กรรไกร อะไรประมาณนี้นะคะ
น่ารักดีนะที
โอเค ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเซตผ้าอ้อม ผ้าอ้อมนะคะ เราซื้อมาประมาณ สามโหล
แล้วก็มีของ พี่ต๋ำ
นี่ของพี่ตั้มซื้อให้ค่ะผ้าอ้อม
พี่ต๋ำซื้อให้หนึ่งชุด อืม
อันนี้ก็
แล้วก็มี
แพมเพิร์สนะคะแพมเพิร์ส
กล่องแพมเพิร์สกล่องใหญ่
กล่องใหญ่หนึ่งลังมีประมาณ ก็ประมาณร้อยชิ้นนะคะ แพมเพิร์สอันนี้พี่ตุ้มซื้อให้ค่ะค่ะ
ยี่ห้ออะไรมามิปุกุ
มันไม่โกะค่ะ
มามิปุกุ
แรกเกิด
ข้างบนนี่เหรอ อันนี้ชั้น ชั้นเราไปอาบน้ำให้เขามีสามชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะชั้น ชั้นนี้เราก็ซื้อเตรียมไว้ โอเคแล้วก็
มีที่เครื่องทำ
อันนี้ก็กล่อง ลิ้นชัก
อันนี้ลิ้นชัก
ไว้ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรพวกนี้ค่ะ
ลิ้นชัก ลิ้นชักใหญ่นะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นหมอนให้นมนะคะเพื่อนหมอนให้นม
เราลองสาธิตหน่อยเธออย่าเพิ่งจะฝุ่นเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเฮ้ยเราจะได้ซักอยู่แล้วนี่แกะดิ
ใช่เราต้องได้เราต้องซักก่อนเราก็ต้องแกะดูแหละ
หมอนนี่ราคาเท่าไหร่ครับหมอน
หมอนนี่เราซื้อมาในราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะเพื่อนๆเราก็ใส่ตรงนี้ตอนแรกคลอดนะคะใส่ปุ๊บ ใส่เข้าไป เมื่อน้องนอนแล้วก็ให้นมได้สบายๆเลยนะ
แล้วก็ใส่ตรงนี้ไว้ แล้วตอนให้นมลูกก็
ก็เขานอนตรงนี้
เอาให้เขานอนตรงตักตรงขาตรงนี้
อะไร อะไร
แล้วก็ไว้เอาขาเด็กอะขาเด็กขึ้นขาเด็กขาลูกก็ขึ้นมาข้างบนนี้ส่วนหัวห้อยลงมาข้างล่าง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณสอนศักดิ์รีวิวให้ดูนะคะเพื่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ อันนี้เป็นชุด ที่นอนนะคะนี่ที่นอน
อันนี้สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยพี่ตุ้มค่ะ เป็นที่นอนของเราแล้วเราก็จะไปซัก ที่นอนของเรานะคะ
มีมุ้งอยู่แบบมุ้งอยู่ในตัวด้วยใช่ไหม
ใช่มีมุ้ง หมอนที่นอน นี่ก็จะเป็นมุ้งครอบ มุ้งครอบแบบนี้นะคะนี่
มุ้งก็มีที่ติดด้านข้าง
เนี่ยแบบนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเนี่ย
ของแม่มีอะไรของแม่มีไอ้นั่นด้วยเหรอ
ของแม่ก็มี
นี่ไอ้นั่นไอ้อะไร ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัย
และ
แล้วก็อันนี้เป็น
ที่ต้องเตรียมวันคลอด
นี่เป็นแผ่นซับน้ำนมนะคะเพื่อนไปติดกับ เสื้อชั้นในข้างใน
แล้วของตัวเองมีอะไรอีกมีมีมีอะไรนะที่บอกมีเสื้อให้น้ำนม
มี
มีมีเสื้อให้นม
ใช่มีเสื้อให้นมอันนี้ จัดไปแล้วบางส่วน
เสื้อให้นมแล้วก็
นี่เป็นเสื้อให้นมอันนี้เป็นเสื้อเสื้อคลุม คลุมกัน กันโป๊ะ กันให้นม สามตัวแล้วก็เสื้อคลุมอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีอะไรอีกไหม เราก็จะมี อันนี้เราก็ซื้อมาแล้ว อันนี้ที่ล้างขวดนมค่ะ ใช้ของดีนี่ออร์แกนิก บอย อันนี้ก็ อันนี้ก็ ถุงเก็บน้ำนมแม่นะคะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าเออเหลืออะไรวะที่ปั๊มนมที่ปั๊มนมกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอายี่ห้ออะไร นะคะ ยังไม่สั่ง ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้อ๋อแล้วก็พวกไอ้ อะไรนะน้ำยาน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้เราก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่ จะเอาพวกนี้ไปซัก ไว้เตรียมเตรียมไปคลอดนะคะ
นี่
ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
ยังไงเครื่อง
เกือบ
เครื่องปรับอากาศเพื่อลูกโดยเฉพาะเลยนะ
<laughs> นี่อันนี้เราก็ติดใหม่
เครื่องปรับอากาศเพื่อเขาโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเครื่องปรับอากาศสมัยใหม่นี่มันมีการ กรองฝุ่นกรองไรเชื้อโรคเชื้อรากรองอากาศฟอกอากาศได้ดีมากๆครับที่สำคัญก็คือปรับอุณหภูมิให้ให้พอเหมาะกับช่วงเวลานั้นๆสภาวะอากาศนั้นๆแล้วก็เปลี่ยนกรองล้างกรองตามตามอายุเขานะครับ เพราะว่าเด็กแรกเกิดนี่ภูมิคุ้มกันเขายังน้อยอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้เขาอยู่ในสถานที่ที่อากาศที่มัน ซักฟอกแล้วมัน บริสุทธิ์จริงๆเพราะทั้งปอดทั้งภูมิคุ้มกันเขายัง ยังอ่อนแออยู่
ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ทยอยเตรียมทยอยเก็บของใส่กระเป๋าไว้ เราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะคลอดตอนไหนเราก็เตรียมไว้ก่อนเพื่อความสบายใจของเราค่ะ
<laughs>
โอเคก็
หวังว่าคลิปนี้
เพราะว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่มือใหม่หลายๆคนนะคะรวมถึง ตัวของ เราเองด้วย
เป็น เป็นไกด์เนาะเป็นแบบ
เป็นแนวทางเพราะว่าเราก็ดูจากหลายๆคลิปมาแล้วเราก็คิดว่า
เออเป็นแนวทาง
เอ่อเลือกเลือก ที่มันจำเป็นที่สุดนะคะเพื่อน คิดว่าได้ใช้แล้วก็คิดว่าจำเป็นที่สุดค่ะ
กีตาร์นี้ก็เตรียมนะครับวันคลอดกีตาร์เตรียมเดี๋ยวพ่อเตรียมเหล้าขาวไว้สักสามขวดไว้ฉลองลูกนะครับ
อะไร
กีตาร์ก็เตรียมนะครับกีตาร์
จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเคลียร์กับคุณพ่อก่อนนะคะเพื่อน